หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร เส้นทางสู่เบียนหน่ำ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส เสียงวัสดุขนาดใหญ่หล่นจากความสูงระดับยอดไม้ลงสู่พื้นดังอยู่ชั่วเวลาเพียงแวบเดียวจนแม้แต่คนได้ยินยังหันไปมองไม่ทันแล้วเสียงหนึ่งที่ตามมาทันทีคือเสียงร้องของคน เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด สิบเอกแจ็คสันอุทานชื่อเจ้าของเสียงคนร้องออกมาก่อนใครทั้งหมดในขณะที่คนอื่นถึงกับตะลึงตาค้างหมดความรู้สึกไปชั่วครู่หยุดลมหายใจตาค้างอ้าปากหวอประสาทหูอื้ออึงไม่ได้ยินสับเสียงสำเนียงใดทั้งนั้น ขอนไม้ขนาดตัวคนความยาวประมาณ3 เมตรสีดำทะมึนตามขอนมีหนามแหลมยาวประมาณศอกออกมารอบทิศรอบลำตัวตลอดความยาวหนามแหลมทำจากไม้ลวกแข็งร่มดำจนเสี้ยมแหลมปลายแหลมเปียบสิ่งนี้คือกระต่ำตามภาษาไทยป่าแต่ภาษาคนประดิษฐ์นั้นไม่ทราบกระต่ำที่ถูกซ่อนตัวอยู่ในพุ่มใบไม้หนาบนความสูงเหนือหัวคนซึ่งคนเดินพื้นล่างไม่มีทางสังเกตพบมันพร้อมที่จะร่วงหล่นลงสู่พื้นถ้ากระเดื่องที่ขัดเอาไว้ปล่อยให้มันเป็นอิสระความเร็วตามน้ำหนักกับทิศทางตรงฉากกับพื้นราบคนหรือสัตว์ที่ไปทำให้สายสะดุดปลดกระเดื่องหมายความว่ากระต่ำตัวนั้นจะตกใส่ทันที สิบโทเอ็ดเวิร์ดเหยื่อรายแรกสำหรับสิ่งแลกเปลี่ยนกับภารกิจถล่มค่ายเวียดกงร้องได้ 2-3 คำก่อนจะแน่นิ่งไปกระต่ำกระทบพร้อมกับขวากหนามแหลม2อันของส่วนหัวขอนปักลงบนกลางกระหม่อมก่อนแล้วส่วนปลายข้างหนึ่งของขอนเกิดการเหวี่ยงตัวให้ตลอดลำขอนนั้นกระทบลำตัวคนก็เลยกลายเป็นว่าขวากทั้งหมดของด้านนั้นทิ่มตามลำตัวตั้งแต่ท้ายทอยผ่านแผ่นหลังบั้นเอวโคนขาขวาแถมยังเหลืออีกอันสุดท้ายปักเข้าน่องอย่างแม่นยำเฮ้ยช่วยมันหน่อยสิวะจ่าแซมอยู่ไกลตะโกนถึงใครก็ได้ที่อยู่ใกล้สุดในยามนั้นหลังจากเหยื่อกระต่ำเงียบเสียงร้องไปแล้วตัวเองก็ชาร์จบ้างเข้าหาลูกน้องเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดมึงเป็นไงบ้างสิบโทไมเคิลซึ่งอยู่ใกล้สุดเข้ามาถึงก่อนจ่าแซมปากละล่ำละลักร้องเรียกเพื่อนไม่มีเสียงตอบหรือเสียงร้องแม้แต่คำเดียวออกจากปากเพื่อนเหยื่อกระต่ำนอนคว่ำหน้าโดยขอนไม้ใหญ่มีหนามแหลมยาวแข็งจำนวนกว่า10อันปักเข้าร่างตามแนวยาวของลำตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า หนามแหลมทิ่มแทงจนเกือบมิดด้วยน้ำหนักค่อนข้างมากของกระต่ำแม้ไม่บอกก็รู้ว่าคนที่โดนอำนาจของมันเข้าไปต้องเจ็บปวดสักปานใดไม่มีลมหายใจไม่มีอาการไหวติงใดๆทั้งสิ้นนอกจากเลือดสดๆสีแดงกำลังพุ่งปลิ้นออกมาจากรอยหนามทิ่มแทงเท่านั้นบาดแผลทั้งหมดช่วยเพิ่มปริมาณเลือดให้ออกจนทั่วร่างเพียงแค่สิบโทไมเคิลวิ่งไปไม่ถึง19กับจ่าแซมประมาณ39เลือดนองทั่วพื้นดินแล้วตอนนั้น เป็นไงครับไมเคิลตายแล้วครับ Sergeant จ่าแซมรู้แต่แรกแล้วว่าต้องไม่รอดที่ถามไปนั้นเป็นด้วยสัญชาตญาณซะมากกว่าจึงหันไปสั่งการลูกน้องคนอื่นต่อด้วยคำพูดที่เร็วกว่ารถด่วน กระจายกำลังออกไประวังการโจมตีให้ดีเข้ากำบังไว้กำลังส่วนที่เหลือปฏิบัติตามคำสั่งทันทีเมื่อสติถูกเรียกคืนมาประสบการณ์ในเวียดนามใต้ถูกนำมาใช้อีกครั้งทุกคนห่างออกมาจากโคนไม้ใหญ่เนื่องจากไม่ไว้ใจกับระเบิดสายตาเพ่งตรวจภูมิประเทศสองข้างกายอย่างละเอียดแม้แต่กอหญ้าก็ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน อะไรคืออาวุธที่เพื่อนโดนเมื่อไม่รู้ก็ต้องค้นหาแล้วระวังเอาเองยามนี้ยังไม่มีใครช่วยเหลือใครได้อเมริกันหลายคนเมื่อแน่ใจว่าต้นไม้ข้างหน้าตนนั้นไม่มีกับระเบิดจึงค่อยๆคืบคลานเข้าไปแฝงร่างแล้วทอดสายตามองไกลอีกครั้งประสาทหูประสาทตาเปิดกว้างเต็มที่เสียงจ่าแซมพูดกับสิบโทไมเคิลดังมาพอได้ยินเราให้เสียววาบไปทั่วไขสันหลัง ไมเคิล ช่วยกันออกแรงยกไอ้ขอนไม้มีหนามนี่ออกก่อนสิวะแล้วศพมันล่ะ Sergeant ทำไมล่ะมันตายแล้วมันไม่เจ็บหรอกนะเอ้ายก ด้วยความรักเพื่อนจึงเป็นห่วงแม้ร่างนั้นจะไร้วิญญาณแล้วก็ตามตัดสินใจช่วยหัวหน้าชุดออกแรงยกไม้ขอนนั้นตามสั่งทันทีน้ำหนักของไม้กับความลึกของหนามทำให้สองคนต้องออกแรงมากพอสมควรจนกระทั่งความพยายามเป็นผลสำเร็จหนามแหลมหลุดจากร่างพันเลือดที่เอ่อไหลอยู่ก่อนก็พุ่งแรงขึ้นปริมาณเลือดนองพื้นแผ่ขยายวงออกไปอีกกระทั่งหยดสุดท้ายที่ร่างกายคนจะพึงมีออกมาแล้วนั่นแหละจึงคิดว่ามันคงหยุดเอง ร่างไร้วิญญาณติดตามหนามแหลมขึ้นมาแล้วหล่นลงพื้นท่าเดิมถูกจ่าแซมจับพลิกหงายขึ้นดวงตาเปิดโพลงปากอาลิ้นจุกมือเกร็งขาเกร็งทุกอย่างล้วนหมายถึงตายด้วยความทรมานด้วยความเจ็บปวดก่อนจะวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึงทั้งสิ้น ไม่มีคำอะไรจากปากเพื่อนแม้ใจจะเปลี่ยนไปด้วยความสงสารก็ตามจ่าแซมแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงแม้แต่จะดึงวิทยุออกมาจากซอกอกเพื่อรายงานเหตุการณ์ นอสตาจากแซลมอน โอเคแซลมอนส่งข่าวได้เลย เสียงแซลมอนเงียบไปเพราะพูดไม่ออกจริงๆอาการตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรมาจุกอยู่ภายในคอหอยเสียงกรามขบกันดังกรอดกรอดจนลูกน้องคนอยู่ใกล้ได้ยินเมื่อเห็นว่าหัวหน้าทีมไม่มีกระจิตกระใจจะพูดเลยถือโอกาสดึงวิทยุเครื่องนั้นออกมาจากมือแล้วพูดแทน นอสตาเราพลาดจนได้ครับโอเคไมเคิลรายงานด่วนเลยจ่าดาวเหนือจำได้ว่านั่นคือเสียงใครจึงเร่งเอารายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กระต่ำครับกระต่ำไม้ขอนมีหนามขนาดใหญ่หล่นจากยอดไม้ทับร่างไอเอ็ดเวิร์ดตายคาที่เลยครับพวกเราพลาดจริงๆไม่มีใครรู้หรือใครเห็นมาก่อน น้ำเสียงออกจะเฉยชาตามประสาของคนเสียขวัญจ่าดาวเหนือทราบข่าวแล้วนึกภาพออกทันทีว่ามันหมายถึงอะไรเช่นเดียวกับสองสาวถึงกับเอื้อมมือขึ้นปิดปากทำท่าจะร้องสายตาเลิ่กลั่กมองหน้าจ่าดาวเหนือนิ่งจนตาค้างมองตามมือพันตรีมอร์แกนขณะดึงวิทยุตัวเองออกมาแล้วเปิดสวิตช์เครื่องส่งรู้แล้วว่างานนี้ต้องเขาเองเป็นคนสั่งการ โอเคไมเคิลแล้วตอนนี้แซลมอนอยู่ไหน อยู่นี่แหละครับ แต่ตอนนี้แกพูดอะไรไม่ออกเลย มึงบอกให้แซลมอนพูดวิทยุเดี๋ยวนี้ ความตายแค่นี้มันสามารถหยุดความเหี้ยมหาญของพวกมึงได้ว่างั้นเถอะ God damn ในเวียดนามใต้ไม่หนักกว่านี้หรอวะ พวกมึงขวัญเสียกันไปแล้ว สั่งให้แซลมอนพูดวิทยุเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พวกมึงจะตายกันทั้งหมดครบ10 คนแซลมอนแซลมอน ลูกน้องค่อยๆส่งคืนวิทยุให้หัวหน้าทีมรับไปจ่าแซมก็รับมาค่อยๆเหมือนกัน สายตาจับจ้องแต่รูแผลที่เลือดกำลังทะลักไหลออกมาอย่างไร้ความสำนึก จนกระทั่งแว่วเสียงเรียกรหัสตัวเองจากวิทยุนั่นแหละ สติจึงกลับคืนมา โอเคเซ01นี่ผมแซลมอน ผมเสียใจครับ เสียใจมากๆด้วย Cheers God damn แซลมอน คุณไม่เคยเห็นความตายมาก่อนเลยเรื่องไงต้องเสียอกเสียใจเป็นวอกเป็นเวรขนาดนี้ถ้าขืนคุณยังเป็นแบบนี้ลูกน้องคุณจะอยู่กับใคร ใครจะเป็นผู้นำให้เขา คุณเป็นผู้นำที่เลวมากอ่อนแอที่สุดรู้ไหมลูกน้องคุณจะพากันตายห่าหมดรวมทั้งคุณด้วยแซลมอน เข้าใจที่ผมพูดไหมแซลมอน พันตรีมอร์แกนทั้งด่าทั้งปลอบไปในตัว เมื่อเหตุการณ์แท้จริงก็คือมันจะมีประโยชน์อันใดเล่าหากต้องมาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วเช่นนี้ ความผิดครั้งแรกกำลังจะเกิดเป็นหนสอง เพียงคนเดียวตายแล้วทำให้คนต่อๆไปตายได้อีก ถ้าชุดปฏิบัติการขาดความพร้อมอย่างนี้จ่าแซมยืนขึ้นเต็มร่างสะบัดหัว 2-3 ครั้ง สะกดความตั้งใจพูดวิทยุอีกครั้ง โอเคเซ01ผมจะจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้แหละ งั้นคุณพูดกับนอสตาเขาเองก็แล้วกัน พูดจบ พันตรีมอร์แกนพยักหน้าเป็นเชิงเตือนจ่าดาวเหนือซึ่งเปิดวิทยุฟังอยู่แล้ว ตัวเองก็ปิดสวิตช์เครื่องส่ง คงเหลือแต่ภาครับเป็นการประหยัดพลังแบตเตอรี่จ่าดาวเหนือจำเป็นต้องรับหน้าที่ต่ออย่างจำใจ โอเคแซลมอน ตอนนี้ลูกทีมของคุณกำลังทำอะไรอยู่ ผมหมายถึงการวางตัวขณะเกิดสถานการณ์แบบนี้ เรากระจายกำลังกันออกเป็นวงรอบเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เมตร ตรงกลางที่ศพของเอ็ดเวิร์ดมีผมกับไมเคิลอยู่2คนเท่านั้น โอเค คุณทำถูกต้องแล้ว คุณอย่ากังวลกับคนตายให้มากนัก งานต่อไปที่คุณต้องทำให้กับเพื่อนของคุณ คือการแก้แค้น แก้แค้น และแก้แค้นเท่านั้น คุณจัดการเรื่องศพได้เลย จะเอาเขากลับหรือจะทำอย่างไรก็สุดแท้แต่ระเบียบปฏิบัติของพวกคุณก็แล้วกัน ได้ยินคำว่าแก้แค้น แก้แค้นหลายๆคำเขาจ่าแซมก็สามารถเรียกคืนสติเหี้ยมให้กลับสู่ร่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ จอมสังหารแห่งเบียนหว่าหายใจลึกเข้าปอด เหลียวซ้ายแลขวาดูแนววางตัวของลูกน้องแล้วกรอกเสียงลงในวิทยุ ผมจะเอาแค่มือมันสองข้างกลับไปเท่านั้นแหละ ส่วนร่างของมันผมจะฝังไว้ที่นี่ก่อนกะว่าสงครามสงบจะย้อนกลับมาเอาคุณเห็นด้วยไหมนอสตา แน่นอนผมเห็นด้วย ถ้าเป็นผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน เพื่อนของเราเราไม่ทิ้ง แต่ขอให้เรามีชีวิตรอดเสียก่อน การรอดของเราจะทำให้เรากลับมารับเขากลับไปได้ แต่ถ้าเราตายจะไม่มีใครเอาเขากลับไปได้เลยจริงไหมและสำคัญที่สุดก็คือจะไม่มีใครแก้แค้นให้เพื่อนด้วยแซลมอนคุณดำเนินการได้เลย เวลาเรามีน้อยมากโอเคไหม โอเคนอสตาผมจะทำตามคำแนะนำของคุณว่าแต่คุณพอจะรู้สถานการณ์ไหมว่าที่นี่มีพวก VC หรือเปล่าตอนนี้ไม่มีแต่ต่อไปอีกไม่กี่ชั่วโมงไม่แน่สิ่งที่พวกคุณพบนั่นคือเครื่องหมายบอกว่าที่นี่คือถิ่นฐานของมันแห่งหนึ่งที่นี่มีพวกมันเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วก็คงเข้ามาหลายครั้งหลายหนแล้วด้วยพวกคุณใจเย็นกว่านี้สักนิดขอให้ผมได้ปรึกษาอะไรกับC01ซะก่อนแล้วผมจะแจ้งเตือนพวกคุณรวมทั้งพวกเราทุกคนด้วยขอบคุณนอสตาผมจะระวัง ความจริงนั้นเกมนี้จ่าดาวเหนือเริ่มจับเขาได้แล้วจากลางสังหรณ์ในส่วนลึกของความรู้สึกว่าเวียดกงกำลังจะเล่นเกมกับพวกเขาอย่างไรหรือมีความผูกพันกับป่าทึบติดเขตแดนนี้เพียงไรแต่ก็ยังเก็บความคิดไว้ภายในใจแล้วปัดเรื่องไปที่พันตรีมอร์แกนเพื่อถ่วงเวลาให้ได้ศึกษาแนวทางความเป็นไปได้ก่อนอีกทั้งเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่คนยศสูงกว่าด้วย แนวคิดจากประสบการณ์เกี่ยวกับเวียดกงนั้นรู้ว่าเวียดกงหรือกองกำลังของเวียดนามเหนือมักไม่ประจำอยู่ตามเขตบ้านเขตเมืองเป็นระยะเวลานานๆพวกนี้จะปักหลักอยู่แต่ในป่าเพื่อหลบเลี่ยงการพบเห็นจากบุคคลทั่วไปเพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขสงครามที่ฝ่ายโลกเสรีจะนำไปกล่าวอ้างว่าเวียดนามเหนือส่งกำลังเข้ารุกรานประเทศอื่นพร้อมกับอ้างหลักฐานเหล่านี้ก็หมายความว่าเวียดกงคงต้องเข้ามาอาศัยพื้นที่ป่าทึบแห่งนี้เป็นแหล่งหลบซ่อนขุมกำลังอยู่แล้วนั่นเอง พันตรีมอร์แกนยิ้มน้อยๆให้จ่าดาวเหนือเมื่อถูกเอ่ยอ้างชื่อแต่พันตรีนักรบอย่างเขาก็พร้อมรับเกมปัญหาทุกรูปแบบอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่ทัดทานหรือบ่ายเบี่ยงแต่อย่างใด คุณคิดยังไงกับไอ้ขอนไม้หนามนรกนั่นนอสตา คิดยังไงหมายความว่าไงเหรอครับเมเจอร์หมายถึงเจ้าของมันนะสิยังไม่ตอบทันทีทันใดจ่าดาวเหนือหันมาทางสาววรรณาคนรักแล้วเอื้อมมือไปรับขนมปังจากเลชั่นสียัดเข้าปากหน้าตาเฉยเท่านั้นยังไม่พอหันมาแสยะยิ้มกับสาวเจ้าขณะประทับใจกับความกินง่ายอยู่ง่ายของเขา ยิ้มตอนขนมปังเต็มปากดูแล้วน่าเกลียดพิลึกฟันก็ไม่ได้แปรงหน้าไม่ได้ล้างเสร็จแล้วพวกก็ยกแขนเสื้อเปียกน้ำนั่นแหละขึ้นเช็ดคราบอาหารที่ริมมุมปากซะอีก กาแฟไหมครับพี่อ้ายเดียมดินนูเป็นคนถามพร้อมกับล้วงเข้าไปในเป้หลังหยิบกระป๋องภายในบรรจุกาแฟชงสำเร็จรูปที่ก้นกระป๋องมีสำลีชุบเชื้อเพลิงแห้งติดอยู่ออกมาโชว์จัดการวางกระป๋องในตำแหน่งที่มั่นคงแล้วจุดไฟบนสำลีจนเกิดเป็นเปลวไฟไม่สูงนักแต่พอจะมีความร้อนทำให้อาหารภายในกระป๋องเดือดได้ทันที ไม่ถึง1 นาทีก็เริ่มปรากฏเป็นไอโชยออกมาให้เห็น ของใหม่ใช่ไหมเนี่ยดินนูยังไม่เคยเห็นเลยค่ะพี่อ้ายเพิ่งส่งมาเที่ยวเมที่แล้วนี่เองแบบนี้ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวไม่มีไฟอุ่นอาหารนะสิค่ะพี่อ้ายถ้าเราไม่จุ่มลงไปในน้ำนะหันมาทางสาววรรณาบ้างแล้วแกล้งสัพยอกแล้ววรรณาล่ะไม่เห็นมีอะไรใหม่ๆมาโชว์อวดพี่อ้ายบ้างเลยสาวเจ้ายิ้มแล้วตอบสวนทันทีชนิดที่ใครฟังต้องสะอึก มีค่ะแต่กลัวพี่อ้ายไม่ชอบกินนะสิอะไรที่ว่านั่นน่ะไซยาไนด์รุ่นใหม่ตายใน5 วินาทีค่ะรับรองตายทันใจแน่ของเก่านานเกือบนาทีมันไม่ค่อยทันใจทดลองไหมคะตามสบายเถอะจ้าที่รักของชาวบ้าน